สื่อยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่น เตือน เกิดภาวะวงจรอุบาทตลาดรถยนต์ในประเทศไทย เหลือเชื่อจริงๆนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย All New Honda Accord eHEV สื่อยักษ์ใหญ่ญี่ปุ่น เตือน เกิดภาวะวงจรอุบาทตลาดรถยนต์ในประเทศไทย เหลือเชื่อจริงๆนะครับ นิกเคอิ เอเชียเป็นสื่อยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่น และจริงๆ แล้วเป็นสื่อแบบระดับโลกซะด้วยซ้ำไปนะครับทำเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศเศรษฐกิจหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเป็นสื่อที่ถือว่ามีประเด็นน่าติดตามกันแบบแทบทุกวัน และในที่สุดเนี่ยนะครับพองานมอเตอร์โชว์ซึ่งเริ่มต้นขึ้นในรอบวัน VIP ตั้งแต่วันที่ 25 แล้วก็ยาวไปเรื่อยๆจนถึงวันที่ 7 เมษายนเนี่ยนะครับก็ นักข่าวญี่ปุ่นก็มาทำข่าว เสร็จแล้วเขาก็ประเมินสถานการณ์เลยนะครับว่าเพราะตอนนี้ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเป็นที่ถูกจับตามองแห่งหนึ่งในเอเชียและอาเซียน รวมถึงระดับโลกซะด้วยซ้ำไป ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมรถ EV ถึงขายดิบขายดีทำไมรถ EV ถึงตอนนี้กินส่วนแบ่งตลาด Market Share กับรถเครื่องยนต์น้ำมันไปซะละ แล้วก็มีการพูดถึงซะด้วยซ้ำไปนะครับว่าจบงานมอเตอร์โชว์ปีนี้เนี่ยนะครับยอดจองยังจะไปต่อได้ไกลแค่ไหนกับรถ EV ถูกไหมครับแต่ทั้งหมดเนี่ยสื่อญี่ปุ่นเขามองอย่างนี้ ว่าตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยเกิดภาวะวงจรอุบาทตลาดรถยนต์ในประเทศไทย ภาษาอังกฤษคือ vicious cycle นะครับนิกเคอิ เอเชียเขาให้ความจำกัดความนะครับว่าไอ้การที่จะไปบอกว่าเกิดวงจรอุบาทตลาดรถยนต์เนี่ยมันต้องดูหลายด้านด้วยกันนะครับซึ่งนิกเกอิก็พูดจริงๆแล้วว่าตอนนี้ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเจอสถานการณ์อยู่ 3 ด้าน เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละด้านกันเลยนะฮะด้านแรกก็คืออะไรครับ ความต้องการซื้อรถยนต์ของคนไทยตอนนี้มันอ่อนแอลง อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า เพราะว่ายอดจองของมอเตอร์โชว์เนี่ยนะฮะมากันจนถึงเมื่อวันที่ 1 เมษายนเนี่ยนะครับ 21,700 กว่าคันนะฮะและในตรงนั้นเนี่ยนะครับเป็นรถแบรนด์สัญชาติจีนเนี่ยประมาณ 30%แต่ปีนี้หลายค่ายพลิกเกม ไม่ส่งยอดรายวัน เขาบอกว่าขอส่งวันเดียวตอนจบงานคือ 7 เมษายน และหนึ่งในนั้นก็คือพี่เบิ้มเบอร์หนึ่งของรถ EV จีน BYD นะครับนั้นอันนี้มันเป็นสัญญาณแรกถูกไหมฮะ แต่นิกกี้มองอย่างนี้ ตอนนี้ความต้องการซื้อรถยนต์ของคนไทยเนี่ยมันอ่อนแอลงมากนะครับปัจจัยตัวที่ 2 ที่บอกว่ามันเป็นวงจรอุบาทของตลาดรถยนต์เนี่ยนะครับก็คืออะไรทราบไหมฮะสต็อกรถยนต์ในประเทศไทยตอนนี้ทั้งนำเข้าผลิตเนี่ยอาจจะชะลอแล้วล่ะครับ แต่ว่านำเข้ามาผสมกับอยู่ในสต็อกผลิตนิดๆหน่อยๆของแต่ละค่าย รวมกันในภาพรวมคือตอนนี้สต็อกมันเพิ่มขึ้นเหนือความต้องการซื้อรถยนต์นี่คือปัจจัยตัวที่ 2 ส่วนปัจจัยตัวที่ 3 ที่บอกว่าเกิดภาวะของ วงจรอุบาทตลาดรถยนต์เนี่ยนะครับก็คือว่าแต่ละแบรนด์ตอนนี้ลดราคากันแบบชนิดที่วันข้ามวันนะฮะสัปดาห์ข้ามสัปดาห์ คือถ้าหากว่าท่านผู้ชมเคยซื้อนะฮะหรือว่าซื้อรถไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็แล้วแต่เอาตีซะว่าประมาณ 2 อาทิตย์ผ่านมาก็ได้ วันนี้ถูกลงแสนถึง200,000 แล้วตอนนี้กลายเป็นว่าแบรนด์รถยนต์ในประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นเยอรมันตะวันตกยุโรปเนี่ยนะครับลดราคาต่อคันเนี่ย6หลักขึ้น บางแบรนด์ 100,000 บางแบรนด์ 200,000 บางแบรนด์ 300,000 บางแบรนด์ลดเป็นล้านเลยก็มีนะฮะนี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในอุตสาหกรรมรถยนต์บ้านเรามาแต่ไหนแต่ไรแม้ว่าจะเป็นในฝั่งผู้บริโภคเรื่องด้านของราคาก็ตามนี่คือ price war เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 ปัจจัยที่นิกเกอิญี่ปุ่นบอกว่าเกิดวงจรอุบาทในตลาดรถยนต์ประเทศไทยทวนให้กระชับสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออะไรครับแรงซื้อก็ไม่มีแถมสต็อกก็สูงตามติดมาด้วยสุดท้ายลดราคากระหน่ำกันแบบชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอุตสาหกรรมรถยนต์ของประเทศไทยเพราะฉะนั้นพอ 3 ปัจจัยทั้งหมดมารวมกันเข้านิกเกอิญี่ปุ่นบอกเลยนะครับว่างานมอเตอร์โชว์ 2024 ที่เปิดฉากตั้งแต่ 25 และจะไปจบวันที่ 7 เมษายนเนี่ยนะครับมันเต็มไปด้วยอะไรทราบไหมฮะ ปัจจัยลบที่ดูเปราะบางห้อมล้อมเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินใจซื้อรถยนต์ของคนไทยนะฮะถึงได้ถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องทองคำก็ถามไปแล้ว เมื่อตกลงแล้วเนี่ยณวันนี้ทองคำทะลุบาทละ 40,000 เนี่ยนะครับเป็นภาวะฟองสบู่ใช่หรือไม่ใช่ถ้าใครคิดว่าใช่ก็พิมพ์ใช่ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่ก็พิมพ์ไม่ใช่มานะครับทีนี้จากสัญญาณทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจไทยซบเซากำลังซื้อผ่อนลงนะฮะรวมถึงถูกปฏิเสธจากธนาคารเยอะแถมสต็อกเองก็เยอะลดกำลังซื้อไม่พอยังลดราคาขายเพื่อจูงใจให้คนตัดสินใจเร็วขึ้นทั้งที่บางคนมีภาระบางคนไม่มีภาระหรือบางคนก็คิดว่า ทำไมมาลดกันแล้วไม่บอกกันล่วงหน้านะครับ นิกเกอิเนี่ยเขาเลยไปสัมภาษณ์กับหลายๆแหล่งข่าวเพื่อที่จะประเมินตอบโจทย์ว่า3มิติหรือ3จุดที่เขามองไว้ว่ามันเกิดภาวะวงจรอุบาทรถยนต์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็มีคุณชัชลิตตั้งทะเกิงเกียรติหัวหน้าธุรกิจสินเชื่อรถยนต์ธนาคาร TTB นะครับเขาบอกงี้ ปกติเนี่ยรถยนต์ประเทศไทยเนี่ยแต่ละปีจะมีการยึดคืนเนื่องจากว่าผ่อนไม่ไหวบ้างขาดผ่อนบ้างกลายเป็นหนี้เสียบ้างสำหรับวงการรถยนต์เฉลี่ยปีนึงจะมีการยึดคืนรถออกจากตลาดประมาณ 180,000 คันนะครับแต่ปรากฏว่าอะไรทราบไหมฮะเอาเฉพาะปีที่แล้วเนี่ยรถถูกยึดคืนจากระบบในตลาดของเมืองไทยเนี่ย 300,000 คัน ถ้าหากว่าเฉลี่ยปีละ 180,000 ท่านผู้ชมคิดว่านั่นมันคืออะไรฮะนั่นคือเกือบ2เท่านะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นภายในปีที่แล้วและนอกจากนี้ปรากฏว่ายังมีจำนวนรถที่ยึดคืนมาแล้วและอยู่ในท่อพร้อมที่จะต้องมีการออกขายประมูลอีก 100,000 คันเพราะฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นว่าในที่สุด กระทบไปถึงอะไรราคาขายต่อราคามือสองธุรกิจเต็นท์รถมือสองก็กลายเป็นว่าอะไรครับจากต้นทางรถป้ายแดงออกจากศูนย์วันนี้หั่นราคากันแบบชนิดคันละ6หลักเสร็จแล้วก็มาเจอเรื่องอะไรครับรถในสต็อกที่ถูกยึดคืนออกจากตลาดเป็นจำนวนถึง2เท่าเมื่อในปีที่แล้วที่เกิดขึ้นมามันก็เกิดอะไรครับราคาก็ถูกกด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 ลงไปเรื่อยๆเขาถึงบอกเลยครับว่าตอนนี้แม้แต่ตลาดรถมือสองเองก็ถูกโจมตีอย่างหนักด้วยราคามือหนึ่งที่ลดราคากันอย่างรุนแรงนะครับทีนี้โฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์เนี่ยนะครับแกก็บอกครับว่า คือมีคนตั้งคำถามว่าตกลงการที่รถ EV เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมายตรงนี้มันเป็นอะไรกันแน่หนึ่งแกก็มองอย่างนี้ครับว่าคืออุตสาหกรรมรถยนต์ EV ในประเทศไทยยังต้องใช้เวลาในการพัฒนานะฮะคือการนำเข้ามามันก็เป็นเรื่องดีแหละครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องนำเข้ามาก่อนเสร็จแล้วก็เข้าโครงการรัฐบาลก็คืออุตสาหกรรม EV นะครับไม่ว่าจะเป็น 3.0 จบไปละ 3.5 ก็กำลังมาใหม่นำเข้าเท่าไหร่ต้องผลิตชดเชยเท่านั้นสัดส่วนแต่ละเท่าไหร่ก็เดี๋ยวไปดูกันเอาเองนะครับแต่เอาเป็นว่าภายในปีนี้และปีหน้าท่านผู้ชมจะได้เห็นรถยนต์ EV จากค่ายรถสัญชาติจีนออกมาในตลาดประเทศไทยเพิ่มขึ้นกว่าไม่ต่ำกว่า 1 ถึง 1.7 เท่าเพราะเข้าสู่โครงการไงฮะนึกออกไหมครับทีนี้สิ่งที่ตรงนี้ก็เลยถามกันต่อไปครับเอาแล้วตกลงเนี่ย นำเข้ามาก็ดีและต้องผลิตชดเชยมากขึ้นกว่าเดิมเนี่ยนะฮะจะไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตรถยนต์ในประเทศไหมหรือว่าการลงทุนการผลิตรถยนต์ในประเทศไหมโฆษกของทางด้านกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สอท.นี่บอกมาว่าไม่กระทบนะฮะ ไม่ถือว่าเป็นการไปกระทบฐานการผลิตหรือการลงทุนเพื่อการผลิตรถยนต์ในประเทศไทยนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องดูกันดีๆครับถ้าหากว่าดูในประเทศอื่นเราจะเห็นชัดเลยนะครับว่ากระทบฮะยกตัวอย่างเช่นแบรนด์ญี่ปุ่นเข้าไปลงทุนในจีนตอนนี้ถอนตัวกันออกเป็นว่าเล่นแบรนด์แรกที่ถอนออกจากและปิดฉากตลาดจีนเป็นทางการคือมิตซูบิชิของประเทศญี่ปุ่นเขาประกาศเลยครับเลิกไม่ผลิตอีกต่อไปมาล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือทั้ง Honda Nissan ก็ลดกำลังการผลิตที่อยู่ในประเทศจีนซึ่งไปร่วมผลิตกับบริษัทท้องถิ่นก็เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาดรถ EV ซบเซาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ price war ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจจีนชะลอตัวมีปัญหาและที่สำคัญก็คือการลงทุนทางตรงในจีนนั้นยอดตกต่ำลงไปเรื่อยๆเพราะเขาไม่มั่นอกมั่นใจในนโยบายและมาตรการการจัดการกวาดล้างเกี่ยวกับอุตสาหกรรมบางอย่างที่ไปกระทบเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกมั่นอกมั่นใจของคนต่างประเทศในการลงทุนทางตรงในจีนก็ถอนออกมาหมดเลยนะครับดังนั้นอันนี้ต้องดูกันต่อไปนะฮะทีนี้สิ่งสำคัญต่อไปเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า กลยุทธ์ของ price war ของแต่ละค่ายที่ใช้กันในงานตอนนี้ที่เกิดขึ้นที่มอเตอร์โชว์และต่อไปก็จะเกิดในระยะยาวประเทศไทยเนี่ยนะครับมันทำให้ตอนนี้เนี่ยนะครับเกิดปัญหาเกี่ยวกับความไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่าราคาจะลงต่อแค่ไหนนะครับนิกเคอิ เอเชียรายงานกันเลยนะครับยกตัวอย่างเช่น BYD เนี่ยนะฮะก็เปิดตัว 5 รุ่นเลยนะฮะอย่าง Atto รุ่นใหม่ Atto 3 โฉม 2024 เนี่ยนะครับราคาขายเนี่ย 1.49 ล้านถูกลงถึงคันละ 150,000 นะครับเมื่อเทียบกับตอนเปิดตัว Atto 3 ใหม่ๆในประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนอกจากนี้ก็มีฉางอันนี่ก็ของจีนเหมือนกันเปิดตัวรุ่นลูมินนะฮะเป็น EV ขนาดเล็กกระจิ๋วกระทัดรัดหน้าตาจุ๋มจิ๋มเลยนะฮะ 479,000 นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับอีกท่านหนึ่งที่พูดถึงเนี่ยก็คือผู้บริหารระดับสูงของทางด้านค่ายเรเว่นะครับคือคุณอิสระวงรุ่งตอนนี้เป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเช่าซื้อในเครือของกลุ่มบริษัทเรเว่ออโตโมทีฟจำกัดเนี่ยนะครับแกบอกงี้นะฮะว่าถ้าดูกันจริงๆเนี่ยการตั้งเป้าหมายในการที่จะขายรถแล้วก็สามารถปล่อย ทำการเงินในเครือได้เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นตัวเสริมกันไป แต่ในขณะที่สถาบันการเงินนอกเครือของบริษัทผลิตรถยนต์เนี่ยเป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าอัตราการปฏิเสธสินเชื่อ ไม่ว่าจะเป็นรถเชิงพาณิชย์รถกระบะรถปิกอัพหรือแม้แต่รถเก๋งรถซีดานรถใช้งานบ้านเนี่ยนะฮะสูงกันแบบชนิดที่ 2 หลักกันทั้งนั้น คือตั้งแต่ 15-20%ยกตัวอย่างเช่น รถกระบะเนี่ยนะครับผู้บริหารระดับสูงของโตโยต้าก็พูดในงานนี้เหมือนกัน ว่าในช่วงของ 3 เดือนสุดท้ายเมื่อปีที่แล้วเนี่ย rate การปฏิเสธรถปิกอัพยังอยู่ 17%พอมาถึงไตรมาสที่ 1 ที่เพิ่งผ่านไปในปีนี้ อัตราการปฏิเสธสินเชื่อเพื่อซื้อรถกระบะเนี่ยนะครับสูงเป็น 25% เห็นไหมฮะมันก็เป็นเรื่องที่แบบนะ สื่อญี่ปุ่นเลยตั้งคำถามตรงนี้เกิดขึ้นว่ามันมารุมมาตุ้มจนกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าวงจรอุบาทว์ของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยนะครับนอกจากนี้เนี่ยกรุงศรีออโต้ซึ่งเขาเป็นผู้นำทางด้านสถาบันการเงินที่จับตลาดเช่าซื้อรถยนต์เนี่ยนะครับและกรุงศรีออโต้เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำ และเป็นแบรนด์นำเลยนะพูดง่ายครับมี Market Share ในการปล่อยกับรถ BYD เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะเขายังบอกเลยนะครับว่าตอนนี้เนี่ยนะครับเรื่องของการที่จะปล่อยสินเชื่อและการถูกปฏิเสธสินเชื่อสำหรับเช่าซื้อรถยนต์ในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาของปีนี้สูงถึง 30% โอ้โหนี่สูงไปอีกนะครับเพิ่มขึ้นจากในตอนปี 2023 เฉลี่ยทั้งปีอัตราการปฏิเสธสินเชื่อซื้อรถยนต์ของปี 2023 อยู่ที่ 10-15% แต่แค่ 2 เดือนแรกของไตรมาสที่ 1 ปีนี้ขึ้นไปเป็น 30% แสดงว่าอะไรครับอัตราการปฏิเสธสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์ในประเทศไทยเพิ่มขึ้นถึง 100% เพียงแค่ 2 เดือนแรกของไตรมาสที่ 1 ปีนี้นะครับดังนั้นสิ่งที่บอกกันว่าเป็น vicious cycle นะครับหรือวงจรอุบาทของตลาดรถยนต์ในประเทศไทยตอนนี้มันถึงได้เกิดขึ้นตามมุมมองของสื่อญี่ปุ่นที่เขามองอยู่นะครับลองถามท่านผู้ชมกันก็ได้นิดหนึ่งนะครับว่า ท่านผู้ชมจะตัดสินใจจองซื้อรถคันใหม่ นะฮะในงาน มอเตอร์โชว์ 2024 จองหรือไม่จองส่งครับ คำถามมีเท่านี้เองนะฮะท่านผู้ชมจะจองซื้อรถคันใหม่นะฮะในงานมอเตอร์โชว์ 2024 จองหรือไม่จองส่งฮะ ไม่ได้บอกยี่ห้อมานะครับ <laughs> เอาแค่ถามเฉยๆนะครับว่าตกลงท่านผู้ชมจะจองหรือไม่จองนะฮะท่านผู้ชมจะจองซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงในงานมอเตอร์โชว์ 2024 จองหรือไม่จองนะครับใครคิดว่าจองก็พิมพ์จองใครคิดว่าไม่จองก็พิมพ์ไม่จองกันมานะครับนิกเคอิ เอเชียไม่ได้ระบุเลยนะฮะแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยซ้ำไปนะครับว่าวงจรอุบาทในตลาดรถยนต์ประเทศไทยนั้นจะจบเมื่อไหร่ จะกินเวลาไปเนิ่นนานแค่ไหนเพราะตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันตกอยู่ที่ว่ารถก็ขายไม่ได้ผู้บริโภคก็ไม่มีกำลังซื้อสถาบันการเงินเองก็ปฏิเสธสินเชื่อในการปล่อยให้ที่จะเป็นเจ้าของรถแล้วเสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นงูพันหลักนะฮะแล้วก็กลายเป็นปัญหาไก่กับไข่ว่าตกลงแล้วเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เจ้า vicious cycle หรือวงจรอุบาทตลาดรถยนต์นี่นะครับมันจะหลุดพ้นจากประเทศไทยก็คือไม่ต้องมีการลดราคากันแบบว่าเล่นสต็อกเองก็ถูกสามารถระบายกันไปได้เยอะและที่สำคัญคือกำลังซื้อก็ฟื้นกลับมานะครับนี่จึงถามท่านผู้ชมกันนะครับว่า ท่านผู้ชมจะจองซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงนะฮะในงานมอเตอร์โชว์ 2024 นี้จองหรือไม่จองนะฮะใครจองพิมพ์จองใครไม่จองพิมพ์ไม่จองส่งมาเลยนะครับ